พี่โบจะสั่งตรงรถกับข้าวพุ่มพวงนะมาถึงหน้าห้องเลยทุกคน พี่ยิ้มจะต้องภูมิใจในตัวเมียคนนี้นะคะ
เข้าไปเลยไหมครับหมวด
ใจเย็น รอคำสั่งเสียงกิ๊กก่อน
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสนเลย
สวัสดีครับ วันนี้พี่ยิ้มนะครับ มีช่องมาแนะนำนะครับ ก็คือช่อง Crypto Trading with Tan ครับผม เป็นช่องที่มีสาระความรู้นะครับ เกี่ยวกับการเทรดนะครับ สกุลเงินดิจิตอลมากมายนะครับ มีคลิปวิดีโอให้ทุกคนได้เข้าไปศึกษาได้เข้าไปเรียนรู้ และตอนนี้นะครับทางช่องของพี่แทนนะครับ มีกิจกรรมนะครับ แจกเรียกว่าจะเป็นเงินรางวัลก็ได้นะครับ คือ1 Ethereum นะครับผมใครกดแล้วนะครับ ก็ไปคอมเมนต์ด้านใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวพี่แทนเขาจะมาแจกรางวัลให้กับทุกคนครับ อย่าลืมครับที่ลิงก์ใต้ description นี้ครับ เข้าไปกดติดตามครับ
ช่อง Crypto Trading with Tan ผู้ชายคนนี้นะคะ เขาไม่ชื่อว่าแทน เขาท่องเที่ยวไปรอบโลกเลยนะคะ และใช้ชีวิตได้อย่างมีสีสัน เขาท่องเที่ยวและใช้วันหยุดของเขาได้อย่างหรูหรา และสร้างเงินได้โดยไม่ต้องทำงานหนัก ทุกคนจินตนาการออกใช่ไหมคะ กดติดตามเลยช่อง Crypto Trading with Tan สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ yimnoi yimyai นะคะ เอาอีกแล้วทุกคนกี่ EP ไม่รู้แล้วนะคะ กับการปลุกผัววิธีแบบพิสดารพิสดารไม่เคยหลาบจำนะคะ ผัวพี่โบนั่นก็คือพี่ยิ้มนั่นเอง ไม่เคยหลาบจำเลย ไม่ว่าจะปลุกแบบไหนนะ เคยปลุกแบบไหนมั่งอะแต่มรณะใช่ไหมรสส้มตำก็เคยแล้ว อะไรอะควันก็เคยแล้ว ปลุกหลายแบบหลายสไตล์มาก มันยังไม่เลิกนิสัยนอนตื่นสาย แต่ตอนนี้รู้เปล่ามันหนักกว่าเดิมทุกคนตั้งแต่เขาหล่อเนี่ยผมสีแดงสีฟ้าเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาจะเรื่องมากกับการกินเขาเหลือเกิน ไม่รู้ว่าจะต้องกินแบบต้องกินผักเท่านั้นต้องเป็นไก่ต้องแบบลีนคลีนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขากลัวไม่หล่อไม่รู้จะหล่อไปไหน วันนี้นะพี่โบก็เลยจะปลุกมันนะมาเลือกซื้อกับข้าวเองเลย แต่ว่าเลือกไม่ธรรมดา เพราะว่าพี่โบจะสั่งตรงรถกับข้าวพุ่มพวงนะมาถึงหน้าห้องเลยทุกคน พี่ยิ้มจะต้องภูมิใจในตัวเมียคนนี้นะคะ อยากกินอะไรเมียประเคนมาให้ถึงที่โอเคปะแต่ว่าพี่โบนั้นจะทำคนเดียวเองไม่ได้ดูดิจะเข้ามายังไงนะของเต็มไปหมดเลยพี่โบต้องมีตัวช่วยต้องไปตามพี่ชาติอีกเหมือนเดิมนะทุกคนเจ้าเก่าเจ้าประจำไปแอบดูพี่ยิ้มกัน ดูมันนอนขี้เซาแค่ไหน ดูเนี่ย
หลับตาสิที่รัก ในวงแขนของฉัน
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปเตรียมจัดสถานที่ให้พร้อมสำหรับรถกับข้าวก่อนเพราะว่าตอนนี้รถกับข้าวมันใกล้จะมาแล้วเช้าแล้วเนี่ยพี่ชาติฮัลโหล พี่ชาติ
ทำไม
กินอะไรบ้างวันเนี้ย
ถือกล้องมาอีกแล้ว <laughs> ไม่มีงานตลอดเนี่ยกูว่าถ้าถือกล้องมาอย่างนี้ไม่น่ารอด
กินอะไรเปล่าวันเนี้ย
ไม่ต้องถามว่ากินอะไรถามว่าจะช่วยให้ช่วยอะไรดีกว่า
รู้ใจ
<laughs> แหม นี่ถือกล้องมาทีไรไม่เคยพลาดทั้งทีคนจะทำงานมีอะไร
วันนี้หนูจะ import รถกับข้าวมาบริการหน้าห้องผัวหนูเพราะว่าผัวหนูตั้งแต่เขาหล่อเขาผอมเนี่ยการกินของเขาเนี่ยมันสำคัญ
จะแดกอะไรแต่ละอย่างไปด้วยกันนี่โอ้โหนั่งเลือก
เยอะ
ผักอันนี้ก็กินไม่ได้อันนั้นก็กินไม่ได้อันนี้ก็กินไม่ได้
ก็เลยรำคาญแม่งให้มันเลือกเองซะเลยเดี๋ยววันนี้มันยังหลับอยู่เลยตื่นก็สายแล้วยังเรื่องมากอีกตอนนี้รถกับข้าวมันเข้าไม่ได้พี่ต้องไปช่วยหนูยกโต๊ะยก
ยังไม่เห็นรถกับข้าวสักคันเลย
เดี๋ยวมันจะมาแล้วไปเตรียมพื้นที่ก่อน
เอาเหรอ พื้นที่ มันจะรีบไปไหนเนี่ยโอเคไปเร็ว ไม่ค่อยอยากทำ
โอ้ยอันนั้นมันไม่โดน
ไม่เป็นไร
จัดเลยจัดเลยจัดเลย
ไม่ค่อยอยากทำเลย
ไม่ค่อยอยากทำเลย
มันนอนดึกเราก็สงสาร
เฮ้ยพี่อย่าไปสงสารผิดคน
ไม่ค่อยอยากทำแต่งานมันไม่เคยมาช่วยเลยทำรถเนี่ย
โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่โบช่วยพี่ชาติจัดสถานที่แล้วเรามาดูกันว่าเมื่อรถพุ่มพวงมากับข้าวมาแล้วค่ะกับข้าวพี่ยิ้มมันจะเป็นยังไงโอเคไปช่วยพี่ชาติก่อน เนี่ยพี่ชาติหนูกลัวมันติดไฟว่ะ
ถอดดิ
เฮ้ยถอดเลยเหรองานใหญ่เลยนะ เฮ้ยว่าถอดเลยถอดไฟเลยเฮ้ยมันถอดไม่ได้หรอกพี่เดี๋ยวต้องเอาอะไรเกี่ยวเดี๋ยวขอเข้ามาเนี่ยเกี่ยวไว้ค่ะเอาหลอดก่อนก็ได้หลอดแตก
อันเดียวเหรอ
ก็ทุกอันนะพี่
นี่เหรอ
ยกเว้นอันนู้นอันนั้นไม่ต้องอันไม่ต้อง
เดี๋ยวเกี่ยวให้มันมาประกอบเองเนี่ยรอให้มันตึง
เนี่ยเดี๋ยวรอให้มันมาเก็บเองหมดเลยพี่เดี๋ยวถ้ามันตื่นแล้วนะ
โอเค
อันนู้นด้วยอันนู้นด้วย
สายเนี่ยแม่งคนอื่นไปทำอะไรที่ไหนที่ไหนอะ มาทำรถตั้งแต่เช้ารถจะเสร็จอยู่แล้วมันไม่ตื่น
ไปหวังอะไรกับยิ้มพี่โอ้ยนี่ดูดิโอ้โหโล่งโล่งโล่งมาก แจ๋วแจ๋วแจ๋วพี่ชาติกับข้าวมาแล้วกับข้าวกับข้าวกับข้าวมาแล้ว กับข้าว มาแล้วทุกคน กับข้าวมาแล้วกับข้าวมาแล้วกับข้าวกับข้าวเข้ามาเลยจ้า
ครับมาแล้วครับกับข้าวมาแล้วครับ
น้าออสมาพอดีเลย
กับข้าวมาแล้วครับ
กับข้าวมาแล้ว
ครับ
ผัวหนูอยากซื้อกับข้าวแต่ว่าผัวหนูยังหลับอยู่เลยนะ
ชิบหายแล้วมันจะตื่นไหมเนี่ย
เดี๋ยวให้น้าออสไปช่วยปลุกผัวหนูหน่อยหนูเตรียมสถานที่ไว้ละลงจอดได้เลย
ไปกูจัดให้เลย
เดี๋ยวค่อยประกาศนะเดี๋ยวผัวหนูตื่นมันต้องตื่นแบบระยะประชิด
อ๋อแล้วเปิดแล้วมันดัง
ไม่อยู่ที่ไหนอะคะ
นี่เลย
อ๋อเดี๋ยวหนูขออนุญาตเรียกผัวหนูด้วย
จัดไป
มาซื้อกับข้าว
วาระสุดท้ายของมึงมาถึงแล้ว
ฉันนอนไม่หลับทั้งคืน
เข้าไปเลยไหมครับหมวด ใจเย็นรอคำสั่งเสียงกิ๊กก่อน
กับข้าวมาแล้วก็กับข้าว
กับข้าวมาแล้วจ้า ผัวจ๋าตื่นได้แล้ว
อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับ
กับข้าว
โอ้ย
กับข้าวมาตื่น
เข้ามาอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
เนี่ยประตูมันอยู่อย่างนี้มันงั้นเข้าไปแล้วแต่ประตูใหญ่กว่านี้
โอ้โห
ตื่นกี่โมงกี่ยามเนี่ย
มาทางนี้มาทางนี้ตื่นกี่โมงเนี่ยเขาตื่นทำมาหากินกันแล้วเห็นเปล่า
เอาประกัน
ให้แม่งซื้อกับข้าวให้ไม่ใช่ให้แม่งไปเรียกมาหน้าบ้าน
ตอนนี้ต้องเหมาแล้ว
มาทั้งรถเลยพี่ฮันมาพี่ฮันมาโอ้โห
จะทำอะไรก็ทำไปสิ
เฮ้ย
อะไร
ไม่มีที่ไหนนี่รู้ลิขนาดนี้แล้วนะ
บ้าปะเนี่ยข้างบ้านข้างนอกฝนก็ไม่ตกมึงเรียกรถกับข้าวในบ้านเหรอวะ
เนี่ยจะกินอะไรกวางตุ้งผักชี คะน้าเนี่ย
เอาแมงวัน
เอาแมงวันจะเอาไปทำบ้าอะไรนี่นะคะเดี๋ยวให้พี่ยิ้มเขาเลือกเลยตามอัธยาศัยตัวอยากกินอะไรสั่งเลย
เอาน่องไก่ทอด
เฮ้ยไหนบอกลดความอ้วน
งั้นเอากะเพราก็ได้หมูสับ
หมูสับ
ไม่ใช่อาหารสำเร็จ
ตื่นยังเนี่ย
ปลาต้องกินปลา
ลองดูดิ
ว่าแต่ออสออกไปข้างนอกก่อนดีไหมเอางี้เลยเหรอ
ยังไม่ตื่นใช่ไหมประกาศหน่อย
จากหมู
ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น
ตื่น กับข้าวมาแล้วก็กับข้าว
เอามาแล้ว
ตื่นแล้ว
ส่งตรงถึงที่นอน
ไป ตื่นแล้วตอน
โอ้โห
เสียงรำคาญมาก ไปไม่เอาแล้วตอน โอ้ย ขยันจริงๆ
เรียกลูกค้าเก่งด้วยเป็นไง
พอแล้ว ขยันจริงๆเลยซื้อกับข้าวไปแล้ว
เรียกอะไร จะเอาอะไรก็เอาไป
เอาอะไรอะตัวจะซื้ออะไรอะ
เอ้าก็ตัวบอกให้เขาซื้ออะไรล่ะตัวก็ซื้อดิ
น้องไก่ไปทอด
อ้าวน้องไก่
เอาเท่าไหร่ดีคะ
ขายไงอะ
โล100ค่ะครึ่งกิโล50 บาท
เอาครึ่งน่องครับ
แม่ค้าตบนี่น้องไก่นี่
เอาโลนึงเยอะเปล่าวะ
1 โล1 โลเอา 1 โล
โลนึงน่าจะมี 10 ขีดใช่ไหมแม่ค้า
ใช่โลนึงมี10
บ้านนี้
ขีดจ้า
กันเองกับมัน8 ขีดได้ไหม
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเต็ม
ขาดทุน
เอาผักอะไรผักอะไร
ไม่เอา
ต้นหอมต้นหอมผักชี
นี่เดี๋ยว
เดี๋ยว
หัวเนี่ยหัว
ตื่นยังเนี่ยตื่นยังเนี่ย
กินแล้วเนี่ย ร้อน
ลำพังผ่านหน้าบ้านกูจะเคลี้ยงอยู่แล้ว
เฮ้ยเอาหมูยอ
จะเข้ามาหน้าห้อง
เอาหมูยอมายำ
เอาหมูยอ
หมูยอหมูยอ
คุณชายผักไหมคะ
เอา
กินไทยกินไทยกับต้นหอมค่ะเอาคะน้าไปด้วยเอาหมูมะนาวคะน้าไปด้วย
ฟันคนไม่ได้แปลงเลย
คะน้า2 กรัมเลย
เอางั้นเอาหมูมะนาวก็ต้องมีเนื้อดิ
จ้า
มีเนื้อหมูเอาเนื้อหมูมา
เนื้อหมู
เดี๋ยวนี้อาหารลีนเหรอเหมือนเป็นกับแก้มอ่ะ
นี่เลยเนี่ย
จ้า
แน่นอนจริงๆเลยบริการส่งตรงถึงบ้าน
ยอด
เฮ้ย
อ๋อนะโอ้โหจอดนานด้วย
เครื่องเลยเหรอวะ
จอดนานด้วย
เหมือนจะจอดนานนะดูแล้วอ่ะตัวไปเรียกตาออสเข้ามาขนาดนี้เขาไม่บ่นเหรอตาออสไม่บ่นเหรอ
เอาไออะไรนะกระเทียมดองค่ะ
กระเทียมดองนะ
เอางี้
นี่มีทุกอย่างจริงๆอ่ะ
งวดหน้ากูไปนอนในบ่อดีกว่า
หนีเหรอ
นอนทำไม
แต่ออสจะลงตามกูไปในบ่อป่ะตามไป
ได้แต่ยินยอมรับความเจ็บปวด
มี
ตาม
เฮ้ย
พริกขี้หนูหรือยังคะยำ
เอามากินหนูอ่ะ
เอาพริกขี้หนูด้วยค่ะนี่เห็นไหม
ไอ้เฉาก๊วยเอาเปล่าเฉาก๊วย
คือถ้าเราจะทำอะไรเมนูอะไรนี่เพียงแค่บอก
นี่เฉาก๊วยมีแบบถุงกับแบบถ้วยแบบไหน
สำเร็จรูปมีอร่อยทำแล้วเนี่ย
อ๋อมีสำเร็จรูปด้วยเหรอ
ไปถึงก็ตัก มีสำเร็จรูปตักแล้วได้เลยเราไม่ต้องไปต้มไป
เอาไหม
เนี่ย
ทำอะไรเลย
ขนมก็มี
เนี่ย
ปีนขึ้นมาดูนี่ปีนขึ้นมาดู
มีอะไรอะตาออส
ดูอะไร ดูข้างบน
ดูโคมไฟ
ไม่เห็นมีอะไรขายเลยตาออสหมด ไม่มีอะไรเลยตาออส
นอนลงมานอนลงมา
ไม่มีอะไร
อาโหจอดนานด้วย
ข้างไม่ยิ้มมันหาอะไรไม่เห็นจะมีอะไรขายเลย
ตาออสขายอะไรเนี่ย
ทุกอย่างเลยดูให้เจอหายเจอบนหายดี
ไม่มีอะเห็นแตะโคมไฟ
เอาลงมาลงมาลง
เงินเลยจ้า
จ้า
จะไปไหน
อ๋อนี่นะ ฮะ
จะไปไหน
ไปนอนไง
ไปเอาตังค์มาจ่ายกับข้าวด้วย
ที่ไหนอะ เอาเหรียญไปเหรอ
400 500 1,000พอดีเลย
เอากลับบ้านไปเลยออก
จ้าได้เลยจ้าค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นไง
ไม่มีที่ไหนบริการถึงที่
นี่บริการถึงหน้าห้อง
โอ้ยนอนหลับไม่ลุกไม่ตื่นต้องให้เขามาประกาศเนี่ยขอบคุณนะคะ
เป็นไงทุกคนสนุกไหม ตื่นทันใดทันทีเลยโหลำโพงนะออนนี่ดีจริงๆไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย
คนบ้าเลยมาขายกับข้าวในบ้าน
อ้าวบริการเต็มที่เป็นไง
ไปแล้ว โอ้ย
ตื่นตื่นตื่น
ถ้ามึงยังไม่เลิกนิสัยเงี้ยเดี๋ยวหน่อยถ้ามีแมคโครมาทุบบ้านแน่
หลังคาหายอย่างเงี้ยนอนอยู่ดีหลังคาปลิวอะ
ก็อย่าลื้อที่เนาะรถเข้าเนี่ย
เห็นอะไรไหม
ไหน
ไฟเฟยเนี่ย
ไฟร่วงเหรอ
ถอดประกอบให้เรียบร้อยแล้วก็โต๊ะเตอะเนี่ยเก็บมาเข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยนะ
ไอ้ที่ใครอ่ะ
เอ้ากระปุกให้ตื่นมาทำงาน
โอ้ยสัตว์เพิ่งจะนอนแท้ๆกี่โมงแล้วเนี่ย
แหม
8 โมงได้ยัง
เขาอุตส่าห์บริการกับข้าวถึงที่ตัวไม่ภูมิใจในตัวเมียเหรอ
ไปทอดน่องไก่มากินเลยอยากกินแต่เมื่อคืนแล้ว
โอเคไปลาน้องๆด้วย
โอเคก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สำหรับ yimnoi yimyai EP
ใช่
ปลุกผัว
ใช่แล้วเดี๋ยวจะมาดูกัน
EP ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
ว่า EP หน้าพี่โบจะปลุกเรื่องอะไร
มันต้องหลับต้องนอนนี่เหี้ยน่าเบื่อ
โอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอบคุณพี่ชาติด้วย
<laughs> มาเก็บโต๊ะติดไฟ
ไปช่วยเก็บโต๊ะก่อนเร็วๆ
ขอบคุณอะไรกันอยู่ได้